เสียงขี้เหร่ขนาด
สังเกตนะคะใส่เสื้อเหลืองกันยกทีมอย่างนี้ก็วันนี้วันที่ 13 ตุลา
ใช่ไหม
ก็นับว่าเป็นวันหยุดราชการเพิ่มอีกวันหนึ่งนะคะ ก็พวกเราวันนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันมีเวลา1วันเดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปเที่ยวกันได้เยอะขนาดไหน โอเค ไปกันเลย
ออกไปได้ไหมคุณนายาฉันหนักแล้วนะ
โหแต่งหน้ายังถ่ายเลยเหรอแป๊บนึง แต่งหน้าเสร็จก่อน เอาล่ะเด็กๆขึ้นรถกันแล้วถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ
ก็เกิดไฟไหม้ป่าขึ้นจริงๆ
โอเค ก็เด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางกันแล้วนะคะนี่เดี๋ยวดู
ตามคำพูด พญานก แล้วไฟ ก็ลุกลามอย่างรวดเร็ว
เติมเสบียง
แถมยังมีควันสีดำ
ส่วนคนพี่ก็พร้อมแล้ว
หนาทึบปกคลุมจนมองอะไรไม่เห็น
งั้นเดี๋ยวเราเจอกันไปเลย
เหล่านกบริวารที่ไม่ยอมย้ายที่อยู่
โอ้
ต้มแล้ว
ถุงเท่าไหร่อะคะ
คะ
ถ้าถุงเดียวอะคะ
ถ้าถุงเดียว40ค่ะตามถุง100ค่ะโคนกับแห้วแห้วที่ต้มแล้วได้นะคะ
ไม่เคยกิน
นี่ค่ะ มันเป็นกระจับนะคะ
เรียกเขาควายก็ได้
มันจะหน้าตาหรือเรียกเขาควายก็ได้เพราะหน้าตาเหมือนเขาควายเลย นี่ไง เห็นไหมติ๊ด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  กระจับเขาควายค่ะ แกะไม่ค่อยเป็นเหมือนกันความจริงดูใน YouTube ว่าเขาเอามีดกระท้อกระท้อมีเนาะแต่นี้เราอยู่ร้านอาหารเราไม่มีมีดกระท้ออะ ดูมือดำมาก เว้ยน้ำกระเด็น แกะไม่ค่อยสวยนะมันเลยออกมาไม่ค่อยเป็นเขาควายเท่าไหร่อ่ะ แต่มันเป็นกระจับหรือเป็นถั่วเขาควายนี่ไงอุ้ยดูดิเป็นรูปหัวใจฟุ้งฟิงไหมคะ ดูดิรูปเป็นรูปหัวใจ ทีนี้ชิมกันนะรสชาติเป็นไง1 2 3ก็เหมือนถั่วมันอร่อยดี อาหารลงมาแล้วค่ะซึ่งวันนี้ที่เราสั่งก็คือ ต้มยำปลามานะคะแบบแยกพริกให้เด็กน้อยทานได้เนอะที่สุพรรณเคยมาครั้งหนึ่งแล้วจำได้ว่าปลามาอร่อยมากแล้วก็อันนี้คือกุ้งทอดเกลือ อันนี้เห็นทุกโต๊ะมีเลยสงสัยต้องเป็นอาหารไฮไลท์แล้วก็อาหารเด็กทอดมันกุ้งนะคะข้าวผัดกุ้งแล้วก็กะหล่ำปีทอดน้ำปลา ร้านนี้อาหารอร่อยมากนะคะ แนะนำเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ชื่อนะคะ ชื่อร้านอาหารกุ้งเป็นตามป้ายที่เห็นนี้เลยนะ ถ้าถามชื่อจากคนแถวสุพรรณบุรีเขาจะเรียกว่า เจเนยนะคะ เหมือนคำว่าเนยแต่เติมไม่โท เจเนยกุ้งเป็นค่ะ ยอดเยี่ยมค่ะ เอาละค่ะ มาถึงสถานแสดงสัตว์พันธุ์น้ำ เอ้ย สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำของบึงฉวากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเขาบอกว่ามีปลาเยอะมากเลย ไปดูสัตว์น้ำกันเลย ท่านผู้ก่อตั้งนะคะ ท่านบรรหาร โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทยกันนะคะ ทางนี้เลยค่ะ ไปดูหนึ่งในไฮไลท์กันนะคะ ความจริงเขามีรอบการแสดงนักประดาน้ำด้วยนะ แต่ว่าเรามาไม่ทัน ไม่เป็นไร อันนี้คือหนึ่งในไฮไลท์ของที่นี่เลย ก็คือเป็นตู้ปลายักษ์ เหมือนเป็นอุโมงค์ของปลาน้ำจืด
นี่นะ
น้ำจืดก็มีปลาฉลามเหมือนกันนะ นี่ไง ปลาฉลามกบตัวกระจิ๋วเดียวเอง ที่นี่ทำดีมากเลยนะคะ ความจริงถ้ามีเวลาเนี่ย เขาจะมี QR code ให้สแกนแทบจะทุกที่เลยนะ เพื่อที่จะอธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับปลาแต่ละชนิดให้ฟัง ปลาไหลโมเร่สายตาข่ายค่ะ ดูดิ มุดอยู่ในท่อ นี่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 มุดกลับเข้าไปในท่อแล้ว นี่นี่นี่มาแล้วนายาดูหน้าโผล่มาแล้วจ๊ะเอ นี่ค่ะ นี่ค่ะนายาเห็นไหมแม่อย่ามากวนนะ อย่าน่าถ่ายรูปสวยเนี่ย ไปดู บ่อจระเข้กันนะคะ ทางนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ ที่นี่เป็นที่ให้อาหารปลาเพื่อเพิ่มพ่อแม่พันธุ์ปลาในบึงฉวากนะคะ ก็เป็นกิจกรรม สนุกสนุกอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราทำกันที่นี่ได้นะ กินกันตุมตามเลย โหปลาตัวเบอเริ่มเลยอะนะปลาดุกปลาดุกปะเนี่ยปลาอะไรเนี่ย ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ นี่ก็5 โมงจะ6 โมงแล้ว ก็ บอลเขาจะตัวเล็ก ส่วนเจ้าตัวใหญ่ก็อยู่ข้างหลังนะคะ ลูกสองคนอย่างนี้ในวันหยุด1วันเราก็ได้เที่ยวประมาณเท่านี้ละค่ะเอาละค่ะ ก็เนี่ยละค่ะสำหรับ1วันในสุพรรณบุรีนะคะ เราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย